และตอนนี้ก็เปิดให้จับจองกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ collab ใหม่ล่าสุด Identity Fight กับ TV Anime xxxHOLiC ใครที่อยากได้ skin สวยๆ ต้องไปสุ่มในลูกแก้วกาชาลูกที่ 2 ของซีซั่น 29 โดยในลูกแก้วกาชานั้นก็จะประกอบไปด้วย skin ทองของมิชิโกะหรือเกอิชา ส่วน skin ม่วงทั้ง3 skin จะเป็นของผู้อย่างรู้ทหารรับจ้างและก็สาวน้อย Little Girl ในวันนี้เราจะเล่น skin ทองของเกอิชาที่มีชื่อว่า Ishihara ยูโกะบอกเลยว่าสวยเซ็กซี่มากๆเลยครับท่านผู้ชม และอย่างที่พวกเรารู้ๆกันฮะมิชิโกะเธอจะมี 2 ชุดใน 1 skin โดยเมื่อเริ่มเกมมาเธอจะใส่ชุดเดรสยาว สีน้ำเงินครามเข้ม แล้วก็มีผีเสื้อบินอยู่รอบๆ แต่ถ้าเธอโกรธหรือมีการโจมตี skin ของเธอก็จะเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงสุดเซ็กซี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูสัก 2 เกมนะครับ จะได้เห็น skin ของยูโกะกันแบบเต็มๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ฝากทุกคนกดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้หน่อยนะฮะ และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของมิชิโกะที่มีชื่อว่า Ishihara ยูโกะและเริ่มเกมมาตรงนี้ครับทางด้านของตัวเกชาจะวาง Butterfly แล้วแดกกันมายาวๆแบบนี้ครับ โอ้โหแล้วมีติเดตัสเด้งกันอยู่รอยเท้ายังคงชัดเจนครับเดินวนๆดูยังไม่รู้ว่าเป็นใครและเสื้อขาวๆแบบนี้น่าจะเป็นทางด้านของ Professor โอ้โหแล้วเหมือนจะมีทางด้านของตัวตลกร้องไห้อีกคนนึงครับ เคลียร์ไม้ทิ้งกันไปก่อนเกอิชาเดินวนไล่ตามกันมาครับต้องเลือกว่าจะเอาใครและวาง Butterfly ไว้อีกหนึ่งครับไล่ตามวิปปิ้งคราวกันแบบยาวๆแล้วยังมีเกาะอยู่ในตัวแล้วโอ้โหแล้วกดเกาะปัจจุบันนี้แล้วโดนตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับบาดเจ็บกันไปก่อน 50% วิปปิ้งคราวพยายามจะวิ่งเข้าบริเวณจุกเด็กส่วนมิชิโกะไม่ยอมฮะปาผีเสื้อแล้วไล่ตามกันมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้รอพับหมาอย่างไงแล้วขอตีส่วนไม้เป็นจังหวะแรกแล้วยังไม่โดนต้องเคลียร์ไม้ที่ก็ไปก่อนครับ Butterfly ยังไม่พร้อมที่จะใช้งานโวยกันมาโอ้โหเหลี่ยมมันหนาจริงๆครับทางด้านวิปปิ้งคราวมีการวางล็อกเก็ตไว้ด้วยครับมิชิโกะตีจังหวะแรกตรงนี้ไม่โดนต้องเคลียร์ไม้ทิ้งกันไปอีกหนึ่งครับ เอาละฮะระบิงในมือนี่เตรียมพร้อมแล้วด้วยวาง Butterfly ไว้หนึ่งแล้วพุ่งยาวๆไปจังหวะนี้จะได้หรือเปล่าระยะเหมือนมันจะไกลเกินไปแล้วตีไปจังหวะนี้มีไฟเวฟเฟกแล้วบิงในมือแล้วเก็บงานไปเลยครับโอ้โหวิ่งข่าวร่วงไปแล้วครับแล้วตรงนี้ตียัดไม้เข้ามาแล้วโดน Little Girl พับไม้ใส่หน้าไปหนึ่งทีครับ เอาละฮะอาจจะต้องเคลียร์ไม้แล้วจับวิปปิ้งคาวไปวางเก้าอี้จรวดกันไปก่อน จับฮิวคืนมาแล้ว Little Girl จังหวะนี้ชันล่าใจเกินไปหรือเปล่าครับโอ้โหไปเสียแผลแบบไม่น่าเสียครับสาวน้อย แล้ววางเก้าอี้ใกล้ๆตรงนี้กันเลยครับ ต้องมาดูว่าใครจะมาช่วยกันต่อแล้ว Little Girl ต้องฉีกดีกันไปก่อนวาง Butterfly ดักเอาไว้ก่อนครับต้องเล่นกับ phase ให้ได้เครื่อง Cypher เพิ่งเสร็จเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นแหละฮะ เดินวนๆกันอยู่ Little Girl จะเข้าหรือเปล่าหรือจะให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นเข้ามาครับเพราะว่าตัวเองก็มีอาการบาดเจ็บอยู่หนึ่งแล้วด้วยครับระหว่างเล่นก็ดู skin ของมิชิโกะไปด้วยฮะ skin นี้มีชื่อว่า Ishihara ยูโกะฮะบอกเลยว่าสวยสง่าน่ารักแบบสุดๆเลยนั่นเอง แล้วเหมือนจะเป็นทางด้านของโปรเฟสเซอร์จะเข้ามาช่วยจังหวะนี้เขามาโอ้โหไปตีจังหวะแรกครับไปโดนเกาะแก้วพิสดารกระเด็นออกมาก่อนวาง Butterfly พุ่งยาวๆกันมาแล้ว3 2 1ตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับวิปปิ้งขาวร่วงไปอีกหนึ่งฮะแล้วทางด้านของโปรเฟสเซอร์จังหวะนี้ยังไงครับมิชิโกะเลือกที่จะจับไปวางเก้าอี้จรวดเป็น phase ที่2ครับ เหมือนเมื่อสักครู่จะเลย phase แล้วด้วยหรือเปล่าครับอาจจะเป็นการส่งกลับคฤหาสน์ไปเลยฮะจังหวะนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ มองยาวๆติเดตัสยังอยู่ครับจะไล่ตามทางด้านของโปรเฟสเซอร์เข้ามาตรงนี้ละพุ่งยาวๆแล้วตีกลายเป็น Terror Shock ไปเลยครับโอ้โห timing position มันดีจริงๆครับ แล้วจะจับทางด้านโปรเฟสเซอร์ไปวางเก้าอี้จรวดอีกหนึ่งคนครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าศาสตราจารย์ก็ไม่คิดว่าจะโดน Terror ครับ แล้วเก้าอี้จรวดไม่ได้ไกลมากครับส่วนเครื่อง Cypher เสร็จไปแล้ว2เครื่องครับ ว่ากันไปก่อนมีช็อตอยู่ตรงบริเวณบ้านเลยครับต้องมาดูว่าจะเป็นใครวางทางด้านบัตเตอร์ไฟไปอีกหนึ่งส่วนทางด้านของตัวลิตเติ้ลเกิร์ลมีการรักษาการบาดเจ็บเรียบร้อยครับท่านผู้ชม แล้วใช้ตัวโซรีพาเจอร์ครับบินอยู่ด้านบน ต้องมาดูว่าสาวน้อยจะช่วยได้หรือเปล่าเครื่องไซเฟอร์เครื่องที่3เสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยครับเอาละฮะเดินวนกันอยู่แล้วตีเร่ง phase ไปเลยครับต้องช่วยทางด้านโปรเฟสเซอร์ขึ้นมาก่อนครับทางด้านของตัวลิตเกิร์ล ไล่ตามกันมาใหม่ครับแล้วตรงนี้จะวางทางด้านของผีเสื้อบัตเตอร์ไฟกันเอาไว้แล้วจะแน่ที่เข้ามาใกล้ๆแล้วจังหวะนี้ใกล้ๆตีเข้าไปแล้วโดน stun ออกมาอีกแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าโปรเฟสเซอร์เล่นได้ดีนะสำหรับช็อตนี้ ไล่ตามกันไปต่อครับรอยเท้าอยู่ขวาเอ้าแล้วมือไปลั่นครับโอ้โหไปโดนบิงครับมิชิโกะแล้วเหมือนจะเปลี่ยนเป้าหมายมาเอาสาวน้อยลิตเติ้ลเกิร์ลกันเลยครับวาง Butterfly ไว้หนึ่งแล้วยังยึกยักกันอยู่วาง Butterfly ที่2แล้วพุ่งยาวๆโดนผลักกันเข้ามาจังหวะนี้ตีเข้าไปแล้วยังจ่ายไฟเวียเฟกจังหวะที่2แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่า skill play ไม่ธรรมดาครับ สำหรับปาร์ตี้นี้ครับจับฮิ้วขึ้นมาเก้าอี้จรวดที่ใกล้ที่สุดจะเป็นบริเวณพระแม่ครับ แม่แอบเสียดายเหมือนกันครับที่เมื่อกี้นิ้วไปลั่นโดนบิงครับ วางเก้าอี้จรวดกันไปก่อนครับแล้วเหมือนจะมีทางด้านของ female dancer ครับ วางทางด้านของกล่องดนตรี music box ฮะอยู่ตรงเครื่อง Cypher ครับแล้วเดินเข้ามาเช็คตรงนี้แล้วขู่แล้วไปติดอยู่นิดหนึ่ง ไล่ตามกันต่อแล้วยังไงแล้วโอ้โหแล้วไปกดหัวเพื่อนแบบนี้ครับ แล้ว Butterfly ในมือนี่เตรียมพร้อมที่ใช้งานแล้วด้วยอาจจะต้องไปเฝ้าทางด้านของลิตเติ้ลเกิร์ลกันก่อนแล้ววิ่งยาวๆจังหวะนี้เราจะเข้าได้หรือเปล่าแล้วหมุนเข้ามาจังหวะที่2แล้ว3 2 1ตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห female dancer มาไม่ทันครับเหลือเพียงแค่ศาสตราจารย์คนเดียวเท่านั้นแล้วตรงนี้ใกล้ๆขอเคลียร์กล่องโดนตีพร้อมกับโดน stun ไม้ไปหนึ่งทีครับ เอาละฮะไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสที่จะเล่นได้อยู่แต่ว่าลิตเติ้ลเกิร์ลนี่เลย phase ไปแล้วครับ ศาสตราจารย์จะโดน Terror Shock อีกหรือเปล่าครับตรงนี้ยังวนๆแจกหัวใจกันไปก่อนครับ โอ้โหแล้วใช้ Soul Departure แล้วยังไงลงมาจังหวะนี้ บอกเลยว่าเหลี่ยมหนาครับทางด้านของโปรเฟสเซอร์ จะหยิบทางด้านของตัวนักเต้นมาตีก็ไม่ได้ครับระยะมันไกลเกินไปแล้วยังไงช่วยกันขึ้นมาจังหวะนี้แล้วมีการเปิดโรกันเกิดขึ้นตีเข้าไปโดนลิตเติ้ลโกอีกหนึ่งทีครับ แล้วน่าจะต้องจับทางด้านของนักเต้นขึ้นมาก่อนเอาแล้วนักเต้นลุกขึ้นมาแบบนี้แล้วตีเข้าไปกลายเป็น Terror Shock อีกหนึ่งทีครับโอ้โหบันเทิงจริงๆครับปาร์ตี้นี้ จับลิตเติ้ลเกิร์ลขึ้นมาครับเก้าอี้จะรัวตรงนี้บอกเลยว่า bye bye แน่นอนครับ ศาสตราจารย์พยายามที่จะฮิวกันก่อนครับส่วนมิชิโกะนี่ก็เคลียร์ไม้กันไป ไล่ตามกันมาใหม่ครับบัตเตอร์ไฟในมือยังเหลืออีก2ตัวครับ จะไล่ได้หรือเปล่าเพราะว่าทางด้านโปรเฟสเซอร์นี่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอยู่ในตัวครับ วางบัตเตอร์ไฟไปหนึ่งครับแล้วมีแมสอยู่ด้านขวาวางบัตเตอร์ไฟไป2ผู้เข้ามายาวๆโอ้โห ต้องบอกว่าโปรเฟสเซอร์นี่กระโดดกลับทางด้านของหน้าต่างได้ทันเวลาครับ ต้องระวังไว้ด้วยครับเขาอาจจะไป regroup ดึงเพื่อนขึ้นมาแล้วตรงนี้วางแผงไม้กันไปก่อนแล้วบัตเตอร์ไฟวางกันไปจังหวะนี้ได้กันแล้วเคลียร์ไม้ที่กันมา เอาละฮะโปรเฟสเซอร์ศาสตราจารย์ยังไงเอาแล้วโดนหลอกเปิดเกาะกันไป2ทีครับจังหวะนี้เราหิ้วขึ้นมาขอตีสักหนึ่งทีได้หรือเปล่าแล้วมายาวๆแล้วหัวกันไปเรียบร้อยครับ โอ้โหแล้ววางทางด้านของตัวฟีเมเดเซอร์อีกหนึ่งครับบอกเลยว่ารอบนี้ลุกไม่ได้แล้วนะเพราะจาก Exit Pass ไปแล้วครับ มิชิโกะเดินวนกันมาใหม่ครับรอยเท้ายังอยู่บริเวณจุดจุกจังหวะนี้พุ่งยาวๆตีไปยังไม่โดนไล่ตามกันมาใหม่ตีส่วนครั้งที่2แล้วยังไม่ได้ครับแล้วตีอีกทีกลายเป็น Terror Shock ไปเลยครับแล้วก็จบเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเกมที่2ฮะ ไปกันต่อกับเกมที่2ครับย้ำกันอีกหนึ่งรอบนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของมิชิโกะที่มีชื่อว่า Yuno Ishihara แล้วจังหวะนี้เหมือนจะได้ยินเสียงเคาะไม้เท้าของหญิงตาบอดครับใช้แดดทิศพุ่งมายาวๆกันก่อนตินิตัสมันยังได้กันอยู่ เดินเช็คกันหน่อยครับโดยในเกมนี้มีทางด้านของตัวพีเทครับพอสเปกเตอร์แบตเตอร์แล้วก็เดอะไมอายนั่นเองแล้วรอยเท้าได้เห็นกันอย่างชัดเจนจะเป็นใครแล้วเป็นหญิงตาบอดฮะเอาละฮะไล่ตามกันมาวางบัตเตอร์ไฟไปหนึ่งจะพุ่งหรือไม่พุ่งแล้วพุ่งกันมายาวๆตรงนี้ยังมีมากันอยู่หลอกล่อตีไปจังหวะแรกแล้วยังไม่โดนเดินอ้อมๆยาวๆแบบนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยหนึ่งทีครับบาดเจ็บกันไปก่อนครับสำหรับเดอะไมอายแล้วตรงนี้พุ่งยาวๆตามกันมาต่อกับผีเสื้อตัวดีตัวเดิมฮะแล้วตรงนี้มีแมสให้เล่นอยู่2จุดฮะต้องมาดูว่าหญิงตาบอดจะเล่นยังไงครับ ขับไม้ไปอีกหนึ่งเดินกันมาแบบยาวๆครับหลอกล่อกันอยู่ครับทางด้านของตัวมิชิโกะยังเลือกที่จะไม่เคลียร์ไม้ครับหลอกว่าจะไปโอ้โหแล้วดักหน้าไม่ได้ครับ ต้องบอกว่าหญิงตาบอดที่มีการมองหลังได้ดีเหมือนกันแล้วยังไงแล้วโอ้โหพุ่งยาวๆครับโดนหลอกไปหนึ่งทีครับทางด้านของตัวมิชิโกะเคลียร์ไม้ทิ้งกันไปครับไล่ตามกันมาใหม่ครับ และตรงนี้ด้านบนฮะต้องบอกไว้เลยว่ามันจะมีแผงไม้อีกหนึ่ง ต้องมาดูว่าจะใช้บิงเลยหรือเปล่าแล้วเข้ามาตรงนี้เราบิงเข้ามาแล้วยังไม่ได้แล้วโดดลงมาด้านล่างตีสวนเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเอาละฮะยังอยู่5เครื่องเหมือนเดิมครับสำหรับเครื่องไซเฟอร์และใกล้ๆตรงนี้เป็นทางด้านของตัวพรีเทนักบวชหญิง โอ้โหแล้วเครื่อง Cypher เสร็จไปหนึ่งเครื่องนี้ได้อยู่ที่ประมาณ 60-70% วาง Butterfly ไปก่อนจะขึ้นข้างบนขึ้นได้ไม่สุดฮะเพราะว่าทางด้านของตัวพรีเทเนี่ยเขาเปิด warp จากบนลงล่างได้นั่นเองครับ แล้วก็ระหว่างเล่นก็ดูทางด้านของ skin นี้ไปด้วยนะสำหรับ skin ยูโกะบอกเลยว่ามีความสวยสง่างาม และก็น่ารักบนซิกซี่มากๆเลยนั่นเองครับตรงนี้มีพอสเปกเตอร์เข้ามาแล้วพี่เทก็เปิด warp มาแล้วตีเร่ง phase กันไปก่อน ช่วยทางด้านของเดอะไมอายมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วจะข้ามหน้าต่างโอ้โหแล้วบอกเลยว่า slow แบบสุดๆครับมีทางด้านของแบตเตอร์มาอีกหนึ่งแล้วโดนกระชากไปหนึ่งครับต้องไล่ตามกันมาใหม่แล้วบิงตอนนี้ก็ไม่พร้อมที่ใช้งานต้องตามขึ้นมาด้านบนกันก่อนครับเดี๋ยวไปอายออกมาด้านซ้ายตรงนี้แล้วมีไม้ให้เล่นกันอยู่วาง Butterfly แล้วเหมือนว่ามันจะไปติดอยู่นิดหนึ่งครับ ต้องเดินไล่กันไปใหม่ครับเครื่อง Cypher เพิ่งจะเสร็จได้2เครื่องแล้วมีแบตเตอร์ครับโอ้โหมาตีทางด้านของตัวคิกเก็ตฮิตเอาไว้ก่อนไล่ตามกันมาใหม่แล้วพุ่งยาวๆแล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของเดอะไมอายร่วงไปอีกหนึ่งรอบครับ มีแบตเตอร์อยู่ใกล้ๆอาจจะต้องเคลียร์แบตเตอร์กันก่อนครับสำหรับมิชิโกะเดินกันมาใหม่แล้วโดนหวดไปอีกหนึ่ง ยังไงกันดีครับตรงนี้เดินไล่มายาวๆแล้วใช้แลมแพ็กไปแล้วตีปลดล็อก skill มาเป็นที่เรียบร้อยครับเครื่อง Cypher เครื่องที่3ก็เสร็จไปด้วยเช่นเดียวกันฮะแบตเตอร์จะเข้ามาวาง Butterfly ไว้ก่อนแล้วดึงทางด้านของเดอะไมไอขึ้นมาแล้วตีทันไหมแล้วยังหลบไปได้อย่างสวยงามครับไล่ตามกันมา แล้วเหมือนมันจะไปติดอยู่นิดหนึ่งครับเดินมาที่เก้าอี้จะรวดแล้วพอสเปกเตอร์จังหวะนี้ดันได้ครับแต่ว่ามันไม่ทันเวลาครับ ไล่ตามกันมามันแล้วพุ่งยาวๆตีไปครับยังไม่โดนกลับมาที่เก้าอี้จะรัวตัวดีตัวเดิมอาจจะต้องเคลียร์ทางด้านโฮริคีที่ไปก่อนแล้วตอนนี้มีคนปั่นเครื่องแค่คนเดียวแล้วเข้ามาใกล้ๆตรงนี้แล้วยังไงแล้วเลือกที่จะเร่ง phase ไปเลยครับช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับเป้าหมายหลักของเขาคือเดอะบายไอครับขอเดินยาวๆกันหน่อยแล้วตรงนี้ได้หรือไม่ได้แล้วด้านหน้ามีไม้โอ้โห เป็นทางด้านของตัวพิเทครับยังมารับ damage ไว้ก่อนฮะ วาง Butterfly พูดกันมายาวๆครับแล้วตีสวนทางด้านของตัวพอสเปกเตอร์ไปอีกหนึ่งครับและตอนนี้เจ็บทั้งหมด4คนครับโดยมี1คนที่ล้มนอนอยู่กับพื้นกันอยู่ ไล่ตาทางด้านของเดอะไมไอกันต่อครับเข้าโฮริคีกันมารอยเท้ายังคงเห็นได้อย่างชัดเจน ต้องมาดูว่าเครื่อง Cypher 2เครื่องสุดท้ายจะทันหรือเปล่าแต่ตอนนี้พิเทครับ มีการได้รับการช่วยเหลือลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยส่วนมิชิโกะครับเลือกจะไล่ตามทางด้านของเดอะไมไอกันต่อครับเคลียร์ไม้ทิ้งกันไปก่อนมีไม้ให้เล่นอีกหนึ่งครับยังไง Butterfly ได้มือแล้วโอ้โหเลือกที่จะมีเก็บงานไปเลยครับ เอาละครับแล้วเปลี่ยนทำการมาเป็น teleport ด้วยครับ2เครื่องกับ3คนสุดท้ายครับ survivor ต้อง regroup heal ครับ เพราะถ้าไม่ heal บอกเลยว่าโอกาสแตก4นี้มีค่อนข้างสูงครับวางทางด้านของ Butterfly ไปก่อนสำหรับยูโกะแล้วตรงนี้มากันแบบยาวๆตรงบริเวณทางด้านของโรงแรม พิเทศมีการรักษาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยครับน่าจะกำลังฮิวทางด้านของพอสเปกเตอร์หรือเปล่าแล้ววางบัตเตอร์ไฟยาวๆมาจังหวะนี้ยังตีไม่โดนครับต้องเคลียร์ทางด้านของโฮริคีทิ้งไปก่อนรอทางด้านของแดดฮิตนิดหนึ่งตีสวนไปแล้วยังไม่ได้ครับเอาละฮะทางด้านของตัวหูยเหมือนจะโดนแม่เหล็กเหมือนกันครับแต่ว่าสุดท้ายครับเกชาตีได้เร็วครับ เก็บทางด้านของพอสเปกเตอร์ไปได้จับฮิ้วขึ้นมาครับจะวางเก้าอี้จรวดเป็นเฟสที่1ครับ แล้วตอนนี้ฮะบอกเลยว่าเครื่องไซเฟอร์เครื่องที่4ก็ยังไม่มาฮะ แล้วถ้าจะให้ใครเข้ามาช่วยน่าจะต้องเป็นตัวพิเทครับเพราะมีความสามารถในการวับได้ แล้วเหมือนทางด้านของยูโกะจะเห็นแล้วด้วยนะว่าทางด้านของตัวพิเทอยู่ด้านหลังครับ อาจจะฉีกอาจจะโซนได้ไม่ไกลมากครับต้องมายืนอยู่ไกลๆจังหวะนี้โอ้โหแล้วไปตีโดนพอสเปกเตอร์ครับ โอ้โหความตั้งใจดีครับทางด้านของนักบวชหญิงครับแล้วจับฮิวขึ้นมาจังหวะนี้หูแล้วเกือบไปเหมือนกันครับแบตเตอร์ตีลูกคิกเก็ตครับแต่ว่ายังไม่โดนเข้ามาไล่กันใหม่ครับแล้วตีสวนไม้ไปจังหวะแรกยังไม่โดน คือจะไล่ก็ไล่สุดไม่ได้ครับทางด้านของตัวมิชิโกะครับ ตรงนี้วกวกวนๆกันอยู่แล้วพีเทนเลือกที่จะกดเครื่องครับ วางบัตเตอร์ไฟผีเสื้อดักกันเอาไว้ก่อนแล้วตรงนี้ไล่ได้ไม่สุดครับเครื่องก็ต้องโซนคนก็ต้องไล่แล้วเข้ามาตีแบตเตอร์ร่วมไปอีกหนึ่งคน เอาละฮะจะจับแบตเตอร์ไปวางเก้าอี้จรวดกันก่อนครับส่วนทางด้านของพอสเปกเตอร์เนี่ยน่าจะต้องฉีกไปแบบไกลๆกันก่อน มีทางด้านของตัวพรีเทสเปิดโฮรี่คีเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับสลับยูโกะ เอาละฮะตรงนี้บอกเลยว่ามิชิโกะมั่งยูโกะมั่งเริ่มจะงงกันไปหมดแล้วครับ แล้วจะไล่ตามกันต่อเลยหรือเปล่าครับมีทางด้านของตัวแบตเตอร์แล้วก็ตัวพีเทสนะฮะรวมถึงทางด้านของพอสเปกเตอร์อยู่ใกล้ๆทั้งหมดเลย3คนครับ ยังไม่เลือกที่จะไปเปิดเครื่องใหม่นะผูกันมายาวๆแล้วตีแบตเตอร์ทิ้งไปอีกหนึ่งครับ เอาละฮะแล้วตรงนี้จะจับไปวางเก้าอี้จรวดตัวดีตัวเดิมครับถ้าจะให้รอดครับทางด้าน survivor ต้องไปทำการ regroup heal กันครับ ถ้าไม่ heal ไม่รักษาการบอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดครับ วิชิโกเกชาจะวางเก้าอี้จรวดแบตเตอร์เป็น phase ที่2ครับ ต้องระวังไว้ด้วยครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทางด้านของพีเทสแอบอยู่บริเวณไหนนะพีเทตัสมันยังเด้งกันอยู่ครับแล้วก็ย้ำกันอีกหนึ่งรอบครับ skin นี้มีชื่อว่า Ishihara ยูโกะครับเป็น skin collab นะจากทางด้านของ xxxHOLiC นั่นเองครับ ตรงนี้ติดตัสบันเด้งจะโซนไกลๆก็ไม่ได้ครับกลัวเขามาแอบช่วยมาแอบแซบกันนั่นเอง วนมาตรงนี้ยังไม่เจอใครครับเอ้าแล้วเหมือนจะมีประตูวัดตรงนี้ครับเขี่ยวางทิ้งกันไปก่อนแล้วยังไงพีเทสจะช่วยได้หรือเปล่าแล้วช่วยเพื่อนไม่ทันแล้วโดนตีทิ้งไปด้วยครับ เอาละฮะแล้วเหมือนจะมีเครื่องช็อตไกลๆเรื่องที่ teleport ไปเลยครับแล้วมาเจอกับพอสเปกเตอร์วางทางด้านของแม่เหล็กแล้วเหมือนจะติดอยู่นิดนึงวางบัตเตอร์ไฟกันเอาไว้แล้วพุ่งเข้ามาตีไว้หูดันได้อย่างทันเวลาครับไล่ตามกันมาใหม่มีแม่เหล็กอีกหนึ่งแล้วโดนผลักมาอีกหนึ่งครั้งครับ เอาละฮะบัตเตอร์ไฟยาวๆตีทิ้งกันไปครับ และเป็นพอสเปกเตอร์แล้วเกมนี้เป็นเกมเก็บ 4 อีก 1 เกมครับใครที่อยากได้ skin Ishihara ยูโกะเนี่ยก็สามารถสุ่มได้แล้วนะในลูกแก้วกาชาลูกที่ 2 ของซีซั่น 29 นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel และอยากดูคลิปอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ